หลังคาบ้านสีขาวไปหมดเลยค่ะ เต็มไปด้วยหิมะ ท้องฟ้า มองไม่เห็นแสงอาทิตย์เลยค่ะ ตอนนี้แปดโมงเช้าค่ะ ครับ หิมะตกลงมาขาวไปหมด แสงแดดผ่านไม่ได้เลยค่ะ ตกเยอะด้วย เมื่อวานนี้ยังลบสามองศาอยู่นะคะ ติดลบสามองศา พอกลางคืนหิมะตก เช้ามานี่แบบ ต้องขูดรถไปทำงานกันเลยค่ะ อืม อืม ที่ป้ายรถไฟฟ้า อืม ตรงนู้นคนก็ยังขูดหิมะอยู่นะคะ ตกท่วมรถต้องขูดหิมะกันค่ะ ก่อนไปทำงาน อ่า เช้าๆนี้ต้องตื่นมา ต้องตื่นมา ขูด รถกันเร็วหน่อยค่ะ ไม่นั้น ไปทำงานสายเลยนะคะเนี่ย ถ้ายังขูดไม่ทัน เสร็จแล้วคันหนึ่ง คันนู้นยัง ต้องขูดอีกนะ ขูดยังไม่เสร็จค่ะ แล้วบางทีกระจกเป็นน้ำแข็งต้องสตาร์ทรถ เปิดฮีตเตอร์ให้น้ำแข็งละลายก่อนค่ะ ถึงจะไปได้ สวัสดีค่ะ นี่ วันแรกของ ฤดูหนาวนะคะ ที่หิมะตก ตรงกับวันที่หนึ่งธันวาคมเลยค่ะ สวัสดีค่ะก่อนมิเซอร์
สวัสดีค่ะ
นั่งลงดิ <laughs> มองไม่เห็น อืม มารับวิซ่ากลับจากโรงเรียน
Und ein Notausgang.
ยังไม่อยากกลับบ้าน อยากจะเล่นหิมะก่อนใช่ไหมวิซ่า ขาวแล้ว
Mama, darf ich dann das erste Adventskalender aufmachen?
อือฮึเดี๋ยวค่ะ หนึ่งองศาค่ะตอนนี้ อืม ทุกคนอยากเล่นหิมะไม่อยากกลับบ้าน เอาให้มามิดูหน่อย ก้อนใหญ่นะคะเนี่ย
Mama, Iglo.
วิซ่าจะทำ snowman
Nein, ich will keine.
โอลาฟวิซ่า
Nein, ich will was anderes machen.
วิซ่าจะปั้นอะไร
Ein Iglo.
อ่าเคยเห็นไหมคะ อ๋อมันมีบัง ดูวิซ่า วิซ่าเล่นหิมะ เลิกเรียนแล้วยังไม่อยากกลับบ้านนะคะ หิมะแรกของ ฤดูไปฤดูหนาว ป้าวิซ่ากลับแล้ว หิมะตกทั้งวัน เลยค่ะแต่อันนี้ยังตกน้อยอยู่
Nein, ich muss noch mein Haus fertig machen.
ไปเดี๋ยวเราไปต่อที่บ้าน ยังตกไม่เยอะนะคะเนี่ย ดูความหนาของหิมะ นี่ ป่ะพิซซ่ากลับบ้านแล้ว อืม ขาวนะคะหิมะ
Hey, ich kann nicht Ich fasse nicht diese Dornenbusch an.
อืม ยังตกไม่หยุดเลยค่ะเย็นแล้วเนี่ย อันนี้ก็สี่โมงแล้วยังหิมะยังตกไม่หยุดเลยค่ะ อืม
Nein. Nee. Nee.
มาเล่นต่อกันอีกแล้วนะ เมื่อกี้ เล่นตรงหน้าโรงเรียนตอนไปรับจากโรงเรียนมาแล้ว
Ich hätte auch.
นี่พอมาถึงบ้านก็มาเล่นต่อ ยังไม่อยากเข้าบ้าน
Ich will auch.
แต่มัน มันตกมาเรื่อยๆ
Weil können wir. Ich habe schon eine Ast gefunden.
หมวกมามิจะเปียกหมดแล้วพี่ซ่า
Kannst du es halten?
อะไรฮะ ทำไมอ่ะ
Ja, für den,
ไม่ปัก
für den Ärmel.
นี่วิซ่าปั้นได้ก้อนใหญ่แล้วเนี่ย ยืนก่อน นู่น ปั้นอยู่นู่นอีกลูกหนึ่งแล้ว <laughs> ที่ถ้าจะทำ snowman ซ่าไม่หนาวแล้วฮะ
Ich
<laughs>
Bye.
แตกแล้วไม่ใช่ <laughs> ต้องมานั่งถ่ายทางนี้ เห็น <laughs> เดี๋ยวมันมีไม่เห็นวิซ่า ไม่ได้เอา ไม่ได้เอา
Meine Hose ist nass.
เดี๋ยวนั่นก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนแล้ว มันต้องใส่ชุดหิมะมาเล่นถึงจะ กันเปียก
Hey,
อ้าวร่วง <laughs> คอหักแล้วพี่ซ่า
Und der groß.
จะเป็นไหมเนี่ย อืม ไปเร็วเดี๋ยวกลับ
Mein Rücken.
เดี๋ยว เสร็จหรือยังพี่ซ่า
Nein. Ah. Nein.
หิมะเริ่มตกเยอะแล้ว เห็นไหม เสร็จไหมพี่ซ่า <laughs> เห็นไหมคะ อืม ไม่ ได้เอาไม้
Hey, er hat Haare.
ไม้เซลฟี่มาจับแขนแขนยาวได้แค่นี้
Wie viel ist das?
สวย ไหนดู
Nein. Das sind die Augen und hier ist ein Amok.
snowman ของวิซ่าเสร็จแล้ว
Ein Amok.
<laughs>
Kaputt machen.
<laughs> ทำไมมีกี่หัวเนี่ยวิซ่า
Der Hund amok, er raucht.
อ่า โอเค
Oder noch ein.
วิซ่าทำเสร็จแล้วนะ อ่ะจะให้ดู แขนนี่สั้น โอเค
Ein
เสร็จแล้ว snowman ของวิซ่า
Kein Arm.
วิซ่า นั่งลงก่อนมามี่หน่อย
Idee.
<laughs> นั่งลงก่อนมามี่มองไม่เห็นหัว นะสนุกไหมคะ
Mhm.
เปียกแล้ว เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วค่ะ เออมัน
Seine Hörner.
หิมะมันตกแบบตกแล้วไปเปียกๆ เดี๋ยว
Seine Hörner.
วิซ่าสวัสดีค่ะ เราจะเข้าบ้านกันแล้ว วิซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Guck
หิมะตกอีกแล้วค่ะ เมื่อกี้หยุดไปแล้ว แล้วก็ตกใหม่อีกแล้ว เห็นไหมคะ ต้องใส่ไอ้นี่คลุมละ วิซ่าอยู่ไหนเอ่ย นู่น วิซ่าเล่นอยู่นู่น ยังไม่อยากเข้าบ้าน ไปรับกลับมาจากโรงเรียน แล้วก็ ยังไม่อยากเข้าบ้าน ยังอยากเล่นหิมะต่อ หิมะแรกของปี ของต้นฤดูหนาวนี่ก็เลย เด็กๆยังไม่อยาก เล่นแล้วไม่อยากเลิก ขาวไปหมดแล้ว ตกทั้งวันเลยค่ะ ตกตั้งแต่เช้า จนตอนนี้ก็ยัง ยังไม่หยุดตกเลยค่ะ หืมวิซ่าถุงมือหมามีมันไม่กันกันเปียกนะคะ ถุงมือผ้าแต่ของวิซ่าวิซ่าของวิซ่ากันหิมะ เลยเล่นหิมะได้ไม่เปียก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ถ่ายหิมะตกให้ดูนะคะ ตกวันแรกของฤดูหนาวแล้วค่ะ
Okay, das reicht.
ตรงกับวันที่หนึ่งธันวาเลยค่ะ
Das reicht. Jetzt wird der andere gemacht.
คลิปนี้ ก็มีเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Hässlich.